สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกและก็ตามแต่นะคะพบกับผมเหมือนเดิมใครมึงก็รู้ไม่ต้องถามกูคือจำไม่ได้แล้วใครวะ SLEEPNORTH ผู้กำกับอย่างเควนตินทารันติโนนะครับก็ได้เปิดเผยว่าไอ้หนังเรื่อง Inglourious Basterds เนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับถ้าไม่มีบุคคลนิรนามท่านนี้ท่านเดียวคนเดียวอ่ะคนเดียวเอาแม่งทั้งกองอยู่อ่ะนั่นก็คือคริสตอฟวอลซ์ที่มารับบทฮานลันดานั่นเองเนื่องจากก่อนที่เควนตินเนี่ยจะเจอคริสตอฟเนี่ยเขาหานักแสดงมาทุกสารทิศจากฝั่งตะวันตกโค้งไปตะวันออกทอดยาวไปสะพานแขวนแงนหน้าดูก็ไม่เจอ คือเอาง่ายๆว่าเควนตินนี่เกือบจะเลิกทำแม่งไปแล้วด้วยซ้ำไอ้หนังเรื่องนี้นะก็คนมันไม่ถูกใจอ่ะถึงหน้าตาดีลีลายังไงเขาก็ไม่เอามึงอยู่ดี ผมต้องการคนเยอรมันส่วนเยอรมันหรือเปล่าอันนี้กูก็ไม่รู้มึงก็ไปลองกันเองละกันและที่สำคัญพูดภาษาเยอรมันได้ด้วยนะครับนี่มันคือสิ่งที่ยากที่สุดที่จะหาใครสักคนมาเล่นลันดานะครับเพราะว่าไม่เพียงแค่พูดภาษาเยอรมันแท้ๆได้แล้วเนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในแต่ละซีนหรือ dialogue ที่จะต้องพูดเนี่ยมันต้องพูดในจังหวะจะโคนที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะครับทั้งภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยถ้าจังหวะมาเป็นสกาเลเก้แล้วมึงโผล่มาเป็น rock and roll เนี่ยนะเดี๋ยวมึงได้หัวโนจากตีนกูแน่ มันก็เลยทำให้เควนตินเนี่ยกังวลเอาเรื่องเลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันหาคนที่จะมาเล่นลันดาไม่เจอแล้วก็ไอ้ของที่มีอยู่เนี่ยแม่งก็ไม่ใช่ต่อให้มีเยื่อใยยังไงกูก็ไม่เอา อย่างนั้นกูเลิกแม่งละกูไม่ทำละเลิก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 ไปเลยกูไปทำเรื่องขบวนการซูเปอร์เซนไตห้าสีดีกว่าหน้ากากอันเดียวแม่งเฟี้ยวได้ทั้งเรื่อง แต่แล้วสวรรค์มีตาฟ้ามีแววให้ ที่บ้านแพ้วเนี่ยถึงกับลั่นเลยว่ากูได้แล้วเว้ยเควนตินนั้นมีเวลาตัดสินใจเนี่ยว่าจะทำไม่ทำเรื่องนี้เนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับสุดท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ไปเจอคริสตอฟโดยบังเอิญนะครับ
Breathe, breathe me in, taste my words, let me blow your mind.
ซึ่งคริสตอฟเนี่ยส่อแววให้เห็นตั้งแต่แรกแล้วหรอครับว่าเขาเนี่ยสามารถรับบทลันดาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่เควนตินต้องการมาทั้งชีวิตพูดอย่างนี้เลย นี่แหละที่เรียกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเพราะว่าต่อให้มึงพร่ำสักล้านประโยคถ้ามึงไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ มันโคตรสุดยอดกล้วยทอดสองถุงสามไม่ได้กูตังไม่พอเควนตินเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าไอ้เฮียนี่แหละใช่เลยกูไม่รู้หรอกนะว่ามึงติดหนังเรื่องอะไรหรือมึงมีทุลงธุระอะไรที่ต้องไปทำแต่มึงต้องมาเล่นหนังของกูซึ่งคริสตอฟเนี่ยก็สามารถทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเขานั้นสามารถเล่นบทที่เควนตินต้องการได้แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่น่ามหัศจรรย์มากๆเป็นคนที่เก่งกาจเอาเรื่องเลยแหละทางทีมงงทีมงานหรือแม้แต่เควนตินเนี่ยก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่นะครับคือถึงกับโห่ร้องชัยโยดีใจอย่างกับมึงชนะสงครามโลกยังไงอย่างนั้นอ่ะโอ้แม่เจ้ามันเยี่ยมมากเลยอ่ะจอชถ้ากูไม่มีมึงนะแม่งล่มกูพูดตรงๆเลยแล้วเควนตินน่ะก็พูดแบบจบๆคมๆว่าไปดู Netflix ที่บ้านกูเปล่า